แกงผักกาดเจ้า เอฟ ซี นี่ดูเหรอ ลำบะลำเฮ้อมันหูไปเจ้า ทายเราเจ้าว่าทิพวรรณ จันทร์สวยแกงผักกาดใส่อะหยังอ้อ นี่ เหมาะเหมาะ แกงผักกาดจ้อผักกาด คั่วผักกาด ผัดผักกาด ต้มผักกาด ลวกผักกาดกับน้ำพริกบะกอกนี่นะ โป๊ดโธ่ มันลำนะเจ้า นี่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  เอา อายออกลวงลวงลวงนี่ เอฟ ซี พอนี้เนาะ เหมาะขนาดเจ้า ตำแก่นหอมป้อม บ่าแขว่น แก่นหอมป้อมก็แก่นผักชีนะเจ้าเนาะ เอา เอาบ่าแขว่นเข้าใส่ตวย หอมหอม เหมาะเหมาะ ปาดโธ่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  กึ๊ดเติงหาไปซอแต๊ๆ ไปไปก๋านไปงานไปจ๊อยไปซอนี่ ป้อบ้านแม่บ้านอย่าแกงผักกาด แกงบ่าฟัก แกงหยวก ปาดโธ่ มันตึงสุดยอดแต๊ๆ ของกิ๋นเมืองเฮานี่นะ อู้บ่ได้นี่หอมสอดๆ น้ำลายปอไหลละเจ้า เอฟ ซี เยียะหยังกิ๋นกั๋นพ่องเจ้า ทิพวรรณ จันทร์สวยแกงผักกาด ลองทายว่าทิพวรรณ จันทร์สวยแกงผักกาดใส่อะหยังเจ้า ใส่หมู ใส่ไก่ ใส่จิ๊นควาย ใส่อะหยังอ้อ หอมหอมเจ้า นี่ กะเดี๋ยวก็เอาหอมป้อม ต้นหอม ซอยเข้าพุกเหีย ใบบ่าขูดเข้าใส่เหียนะเจ้า ปดลงมาก็เสิร์ฟได้ กิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า เอฟ ซี เดี๋ยวทิพวรรณ จันทร์สวยจะตักละเน่อ แกงผักกาดหอมหอม อยากกิ๋นข้าวละเจ้า เต้าอี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน สวัสดีเจ้า